โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Dota 2 นะครับ อันนี้ mod turbo นะครับ คือโหมดนี้จะ เร็วขึ้นนะครับ ก็คือ XP กับอะไรจะได้เร็วขึ้นนะครับ เวลจะได้เวลขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะเทอร์โบแค่ชื่อนะ มันก็นานอยู่ดี <laughs> เราเล่นอะไรดี เกมนี้ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วเนี่ย เล่นอะไรดีวะ crystal maiden Crystal โอ้โห กูเป็นอาหารหวานให้กับ AA และ Viper Swain กูกระจอกมาก ผมเล่นเกม เกม MOBA Dota ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ แล้วก็ เล่นไม่เก่งนะครับ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับ skill L หรือว่าอะไรอย่างงี้ มันอย่าง LL เนี่ย skill มันยังไปเร็วกว่าใช่ไหมแบบกดปุ๊บแบบปาปั๊บ แต่อันนี้ของ Dota นี่แอนิเมชันจะช้านะครับแอนิเมชันมันจะเหมือนแบบเหมือนจริงอะฮะ มันจะต้องมีการแบบหันหลังไปเพื่อ skill อะไรประมาณนี้นะฮะ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ อันนี้บอกเลย ซื้ออะไรวะเนี่ย <laughs> คือ map ผมก็ไม่รู้นะครับว่าตัว map เขาไปถึงไหนแล้วนะครับจำได้ว่าล่าสุดตอนที่ผมมาเล่นมันจะมีเสาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่หายไปแล้ว หายไปแล้ว <laughs> แล้วไปไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนี้ แล้วรอบที่แล้วเสามันคืออะไรผมยังไม่รู้เลยนะฮะ offlane เป็นใครครับ เป็น Windranger กับ แล้วแต่อันนี้คนจะเรียกนะครับ มันก็มีหลายชื่อเนาะ Windrunner Windranger นะครับ แล้วแต่คนจะเรียก อันนี้ผมเรียกตามมือสมัครเล่นแล้วกัน คิดว่าผมเป็น ผู้เล่นใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่น Dota นานแล้ว ได้ยินเสียงกันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้เราอยู่เลนเดียวกับ Juggernaut นะครับ เราต้องเลี้ยงเขานะครับ ซึ่งเลี้ยงเขาแต่เราไม่ได้ซื้อวอร์ดมาสักอันเลยนะฮะ Juggernaut ซื้อวอร์ด <laughs> The fuck เฮ้ย Juggernaut เราไม่ได้ช่วยนายขอโทษ
Games until someone's frozen solid.
เฮ้ย อย่านะเว้ย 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 item ที่เราจะซื้อก่อนเป็น อันนี้แล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้คืออะไร เหมือนเป็นอะไรนะ รองเท้าเพิ่มเลือดใช่ไหมรองเท้าฟื้นฟูเลือด
Forward.
ผมไม่ได้เล่นนานแล้วจริงๆ อันนี้ผมต้องขอโทษ มันขวาง creep ยังไงนะเอ้ยเรากดขวาง creep ยังไง อ๋อ กดตัว S ผมไปกด spacebar เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยทำไมนกบินเร็วจังวะ อ๋อ เพราะมันเป็น mod turbo อย่างนั้นเหรอ เทอร์โบอ่ะ นกติด high speed
To battle.
มันลัด creep ยังไงสิฮือฮือฮือยังลัด creep เป็นนะเว้ย แต่ stack creep ไม่เป็นละ <laughs> stack creep การตีหรืออะไรมันช้านะ ค่อนข้างช้า ค่อนข้างช้าเลยแหละ
My eyes.
ไม่ให้กูลา creep สักโอ้โห โอ้โห AA ชุด Immortal ฮะ rune rune ตังนี่เกิดทุกๆ5นาทีปะ หรือ6วะ ส่วน rune แม่น้ำนี่เกิด2นาที ตรงนี้ไม่มีร้านค้ารับแล้ว <laughs> เฮ้ย แย่เลย มีแนะนำการออก skill ด้วยนะ
Let's go.
จิ้ม จิ้ม ตัวนี้สิแจ็คน็อตกูเลี้ยงให้อย่างดี กูเลี้ยงให้ รู้แหละว่าเอมันบางกว่า แต่ว่าอุตส่าห์เลี้ยงให้
Let them feel.
โอเคครับ จังหวะนี้เดี๋ยวเราไป ตอนนี้2นาทีนะฮะ มัน stack creep ยังไงวะ จำไม่ได้ ลาก creep ลาก creep ได้ไหม จำไม่ได้แล้ววะ จำไม่ได้จริงอันนี้
Swiftly.
ลาก creep ฮัลโหล creep สวย โอ้โห การลาก creep ของเขาอะ
I'll not argue.
ตอนนี้เกมไป rune ตังนี่น่าจะออกทุกๆ5ทีนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วนี่คืออะไรอะจอบขุดดินเหรอ ขุดได้อะไรบ้าง ขุดตรงนี้ได้อะไรเอ่ย ไม่ได้เลยเลยวะ <laughs> เราจะรู้อะไรว่ามันขุดตรงไหนได้วะ
Here I come.
แล้วคือไอเทมป่าที่เขาเอามาใหม่นี่คือผมไม่รู้เรื่องสักอันเลยนะฮะ คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ย เชี่ยเจ็บสัตว์เลย โดนแข็ง โดนแข็ง จักรน็อต สวย โอ้โห จักรน็อตโหด โหดจัดเลย นี่เราเป็น sup เราต้องเลี้ยง carry เอื้อ อย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกู <laughs> สวยสวยสวย เกือบจะกดตัวทีกดอีโมแล้วเมื่อกี้ ไม่ใช่ L นี่หว่า ลืม โทษ เมื่อกี้ผมก็ skill มั่วเหมือนกันนะ เดี๋ยว rune ตังเกิดแล้วนี่หว่า 5 6 เดี๋ยวจะเกิดแล้ว แล้ว rune ตังเกิดตรงไหนอะนี่ไง เกิดตรงนี้1 แล้วก็เกิดตรงนู้น เนื่องจากตัวละครฝั่งนู้นเขาตายครับ เราต้องได้บับเรียบร้อยของเราทั้งหมดเลยนะเนี่ยนะ ฮือฮือของเราทั้งหมดเลย ของเราทั้งหมดเลย เฮ้ย ถือว่านายจะหายตัวแต่หมีนายไม่ได้หายตัวเพื่อนรัก go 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 อือ last shot แม่งเลย <laughs> สวยจิ้มจิ้ม เอ้า ชิบหาย อุตส่าห์กดอันนี้แต่ไม่มี mana ใช้ ulti โอ้โห สิ่งที่วางแผนเอาไว้ฮะ สิ่งที่วางแผนเอาไว้ สิ่งที่วางแผนเอาไว้อะ ตี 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 อี้แน่ อี้แน่ <laughs> กลับกันเถอะ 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 เราก็ยังได้เรื่องอยู่นะ วอร์ดก็ไม่ปัก ซับอะไรวะเนี่ย <laughs> มีตัวหายตัวไหมมีนะฮะ เดี๋ยวเราซื้อดัตไปแล้วกันเนาะ ดัตอยู่ไหนวะ อันนี้ปักได้ไหมอะ มันเห็นอะไรบ้างอะ <laughs> แมปมันเปลี่ยนอะวิสัยทัศน์ก็เปลี่ยนหมดเลยนะ อันนี้งงจริง ได้ดัตด้วยนะฮะ เอ๊ะ ผมกดส่งนกเหรอวะ หรือกดวะ หรือไม่ได้กดวะ อะไรอะ วอร์ดเหรอ อ๋อได้เลย เขาแจ้งเตือนมาว่ามีวอร์ดปักอยู่ตรงนั้นนะฮะ creep มันเลยไม่เกิด ได้เลย ได้เลย เราล่า creep จากนอตเหรอ เฮ้ย เคี้ย มันเป็นอะไร โอ้โอ้โดนตันน่ะจักรน็อตจักรน็อตรอกูด้วย <laughs> โอ้โหมันจะเก็บหมดไม่ได้ โหดโหดขิง เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ โอเค นี่ไง แล้วไหนวะ
Thought as much.
มันก็ อ๋อ นี่ไง thank you thank you เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน
I move.
มันหายตัว นี่ มันล็อกขา มันไม่ได้ล็อกขา แต่มันคือมัน slow อะ <laughs> slow เฮ้ย สุดยอดไปเลยว่ะจักรน็อต นี่แหละ carry ตัวนี้เราเลี้ยงกลับมากับมือเองนะเนี่ยนะฮึขุดได้เลยเอ้ย โอ้โห อ๋อ มันต้องใช้เรื่อยๆนะฮะ ก็คือสุ่มไปเรื่อยๆแหละ แล้วแต่ดวงเรา โอ้ผมก็ไม่ได้กดใช้เลย บ้าเอ้ย ตรงนี้มีที่ปักวอร์ดตรงไหนไหมตรงนี้ ตรงนี้ ปักไว้ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยของเราเองกับจักรน็อต โอเค เราได้ผ้าคลุม wind walk ผ้าคลุมกาลเวลา ไปเลย go เรามีทุกอย่าง ยกเว้น skill ในการเอาตัวรอด เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้มันไม่ถูกต้อง ฮือ อย่างนี้มันไม่ถูกต้อง ทำอะไรนี่ ฮือ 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 ชิบหาย กูแตก กูโอ้โห ยังไม่ทันได้ใช้ผ้าคลุมเลยอ่ะ stun นานเหี้ย อาจจะไม่ได้ stun นานก็ได้แต่ตัวผมอาจจะบางเกินไป แล้ว crystal maiden นี่ควรออกอะไรต่อดีวะ ผมเป็นพวกชอบลืมกด item ด้วยนะครับ ถ้าใครที่เคยดูเอลผมเล่น จะรู้ว่าผมเป็นพวกชอบลืมกด item มากๆ ว้าไปดีป่าวะ รู้สึกมันไม่ค่อยปลอดภัยเลยวะ ไม่ปลอดภัยมากๆ เขาไปอยู่บนกันหมดเลยนี่ เฮ้ยใครอ่ะ พี่หมี เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย โอ้โหเฮียเฮีย กูวับมาเล่นอะไรของกูเนี่ยเชี่ยเอ้ยแม่งโคตรแย่เลย นี่ไง เรามีระยะไล่ด้วยนี่หว่า เรา up skill 3นำรัวๆเลย โทษ ลืมดู เดี๋ยวเรา warp ไปบนแล้วกัน โอ้เวลา warp ใช้แค่ 40 วินะครับ map turbo เร็วมาก คือถ้าเล่น map นี้แบบจนชิน นี่คือแบบไปเล่น map เก่านี่แบบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย map normal ฮะ ลาคีปก็ไม่ได้สักตัว เฮ้ย
Help me! Help me!
เฮล <laughs> เอาดิ เป็นอะไรกับ crystal maiden เนี่ยถามจริง อะไรอ่ะอันนั้นอ่ะ ของป่าแต่ละอันนี่แม่งไม่รู้เรื่องเลย ปักวอร์ดตรงไหนได้บ้างวะ <laughs> ยังไม่เคลียร์กับการปักวอร์ดเลยนะปักตรงนี้ก็ไม่ได้ ปักตรงไหนได้บ้างวะ ปักตรงไหนที่มันสว่าง ตรงนี้ ตรงนั้น ตรงนั้นก็ไม่ได้ ตรงนี้ <laughs> ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ไม่ได้ มันต้นไม้มันบังเยอะมากเลย ตรงไหนดีวะ ปัก <laughs> ก็ไม่รู้เรื่อง โอ้จากนั้นเวล17เอ้ย แต่เราก็เวล15เหมือนกันนะเนี่ยนะฮึ โอ้หนืดหนืดเคี้ยเคี้ยเลย เอื้อ
Let's go.
ไม่จักรน็อตอย่าเข้าไป ไม่คุ้มอะ เมื่อกี้ผมพลาดหน่อยอะคือตอนที่ใช้ผ้าคลุมใส่จักรน็อตอะคือผมเดินออกมาได้ใช่ไหม แต่ว่าเมื่อกี้เมาส์มันกลับเดินกลับไปเฉยเลย คือถ้าผมเล่นกากก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วจริงๆนะฮะ แต่ต่อให้ไม่ได้เล่นนานผมก็เล่นกากอยู่ดี <laughs> ตัวกลางนี่ใครไวเปอร์เวล18แล้วว่ะ จากต้นเกมที่เรากดได้ ไม่ค่อยอยากเดินป่าเขาเหมือนกันนะ เพราะว่าเหมือน AA เขาจะซับค่อนข้างดีนะ ดีกว่าผมมากเลยนะ <laughs> ดีกว่าผมมากเลย เอาแค่นี้แล้วกัน เพราะว่า เขาปักวอร์ด ค่อนข้าง จะอันนี้เลยทีเดียวเชียวผมทำอะไรวะเนี่ย จังน็อตน่าจะไหวอยู่นะ ไหวไหวแต่ต้องใช้เวลานะ โอเค 15 วินะ เก็บ rune กูเดินออกมาจาก rune แล้วหำ เดี๋ยวเราเดินไปเดินมาแม่งโคตรไม่ได้เรื่องเลยวะไม่ได้เรื่องจัดๆ สวยครับ โหมด turbo นี่เราก็น่าจะฟาร์มได้ง่ายเหมือนกัน เพราะว่า creep ตัวหนึ่งก็ได้เยอะ เดี๋ยวเราแย่งฟาร์ม แย่ง carry ฟาร์มด้วยแล้วกัน โอเค จริงๆ น่าจะซื้อ
Agreed.
ไมดัสด้วยนะ ใช่ป่ะ ไมดัสคือมือฟาร์มป่ะวะจำไม่ได้ <laughs> จำอะไรไม่ได้เลย อันนี้คือความจริงที่อยากจะบอก เอ้า โอ้โห ปักผิด เชี่ย จะปักวอร์ดอันนี้ เฮ้ย ชิบหาย smoke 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 โอ้โห วอร์ดครับ วอร์ดอะ ไม่ไหวว่ะสเวนแม่ง ของเร็วมาก พี่หมียังฟาร์มอยู่เลย แต่ของหมีก็เยอะมาก ไม่ไหวไม่ไหว ผมกับวิลเลนเจอร์ต้องยืนหลังเลยอะแต่เมื่อกี้ผมกับวิลเลนเจอร์นี่โดนก่อน เขามีพิกด้วยพิกคืออะไรวะ
Ice never dies.
ถ้าจะเล่นคิตตันนี่ต้องยืนดีๆเลยอะต้องยืนให้เป็น ซึ่งเราโดนเข้าตลอดเลยวะ ไม่ได้ เข้าไปใกล้ก็ไม่ได้ เพราะว่าสเวนเขามีอันเนี้ย stun แล้วพุ่งเข้ามาหา โอ้โห ยืนฟาร์มอย่างนี้
Not
ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว ของจริง
Next arrow will find its mark. The ice wolves bite.
เออ ลงทุนลงทุนลงทุนจัดๆถ้าตรงนี้นี่เราวางตรงนี้ได้นะ จำได้จำได้ จุดวางตรงนี้นี่แม่งเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนของฟาร์มแล้ว ของฟาร์มเขาน่าจะมีคนเก็บมาเยอะละ ของฟาร์มเห็นมันก็เป็นของที่จำเป็นเหมือนกันนะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเลือกอะไรอะ ของป่า อยู่แค่นี้เองเหรอ ทำไมเราได้แต่ของระดับ tier 1 tier 2วะ อันนี้คืออะไร ค่าสถานะ ค่าสถานะอื่น AGI อะไร โอ้โห มีคนเข้าป่า เรียบร้อย เล่นแต่หมี พ่อหมีไม่ได้เล่น <laughs> ตัวอย่างบาง เอ้ย ต้องถอย คอย skill ดีๆเลย เออ อะไรมันจะแค้นขนาดนั้น สโลว์แล้ว สวย เออว่ะ skill แยกล่างนี่มันมีผลกับโรชาแล้วเหรอ หรือว่าเฉพาะด่านอันนี้วะ น่าจะเฉพาะเทอร์โบนะ แบบว่าจะได้เอาโรชาเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ เพราะปกติถ้าเอาร่างแยกเข้าไปในรังโรชานี่เข้าไม่ได้อะร่างแยกหายตัวหมด เดี๋ยวเราขอฟาร์มก่อนแล้วกัน มีจุดไหนให้กูฟาร์มบ้างวะเนี่ย เฮ้ย creep เกิดแล้ว ขอฟาร์มได้ไหมนาย เราก็อยากมีตังค์เหมือนกันนะ ฮะ อ้าว ไม่ใช่ 1,350 เหรอ อ้าว ขึ้นราคาไป100 เราได้ของ tier 3มาแล้ว มีอะไรบ้างที่มันพลังโจมตีพื้นฐานเพิ่ม 15% ความต้านทานเวทต้านสถานะ น่าจะเหมาะกับพวกตัว fighter มากกว่าตัวเวทนะ อัตราฟื้นฟูพลังชีวิต เลือกสิ่งก่อสร้าง ฟื้นฟูสิ่งก่อสร้าง repair kit ว่ะยัดเคมีของฟื้นฟูของก่อสร้างด้วย เออ เอามาใส่ดิ เอ้ย แต่ใช้ได้แค่3ครั้งว่ะ โอ้ย งงไปหมดแล้ว เฮ้ย ทำไม creep ใหญ่มาอยู่ตรงเนี้ย เพิ่งเห็น แล้ว creep กองเล็กอยู่ไหนอะ ได้แล้วครับ เรียบร้อย Black King Bar เดี๋ยวเราก็ต้องมี blink อีก เราต้องมี blink เพื่อเอาไป แต่ว่าเรากด Black King Bar แล้วก็เรากดหายตัวแล้วก็ Black King Bar แล้วก็ ulti ได้ไหม กูจะยืนได้นานขนาดนั้นวะเปล่าวะ กูแค่โดน skill ตีกระจายของเซอร์เวนก็แทบร่วงแล้วอะ กำลังไป กำลังไป จักน็อตโดนแน่เลยวะ เรียบร้อยจักน็อตโดนแล้ว เออ เออ นี่แหละที่กูใฝ่หา นี่แหละ นี่แหละ <laughs> สวยจัด เออ ไม่ได้เล่นนานก็สนุกกว่านานๆทีกลับมาเล่น creep อ้าว นึกว่า creep โดนทีแล้วตายมันหายหมดเลยอะไรเงี้ย creep ล่างดันแล้วนะ เอเอหายไปไหนวะ เอเอไม่ได้มาช่วยนะ แต่ต่อให้มาช่วยเมื่อกี้ก็น่าจะตายนะ เดี๋ยวได้ blink เดี๋ยวรอเข้าอีกทีนึง สวยๆ ดัดกูซื้อมาทำไมนี่ โอเคได้ blink แล้ว ตรงไหนเป็น Ranger creep melee creep นี่ไง melee creep อยู่ตรงนี้ เราต้องตีของฝั่ง melee creep ก่อนนะฮะ เราป้อมหน้าออกไปสักป้อมหนึ่งเนาะ เอา mega creep ไปเลยเนาะ แม่เจ้าโวย มันโอ้โห มันตีกระจายเจ็บ เจ็บมาก เซเว่นจะเกิดแล้ว แต่ไม่เป็นไร เรามี Black King Bar แล้ว เซเว่นก็มี Black King Bar เหมือนกัน เออเฮือ กูแตกแน่เลย เดี๋ยว เราไว้ตรง เราไว้บ้านเขาอันหนึ่งเนาะ เขาคงคาดไม่ถึงหรอกว่าจะมีคนมาปักวอร์ดขนาดนี้ กระทาฟ้าว่ะ กระทาฟ้า crystal maiden ออกแล้วได้เลย ส่งผลให้ force กับ unit อ๋อ ที่ทำให้ ulti แล้วจะทำให้ศัตรู stun ด้วยไหม เออ น่าสน นี่เราได้ Blink Dagger แล้วเราจะกลับบ้านทำไมเนี่ย ถ้าผมไว้ตรงนี้จะเป็นปุ่ม B วะไม่ถนัด B มันไกลไป V ก็ไม่ถนัด เอาไว้ C แล้วกันเนาะ จะได้ใกล้ไม้ใกล้มือหน่อย เดี๋ยวลองดูดิ ฟึบ เทคนิค อะไรก็ไม่รู้แหละ พูดไปเรื่อยแหละ โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห เอาหมีไล่ตบฮะ จังหวะนี้ เซเว่นพุ่งมาตบหมีนะฮะ จังหวะนี้ โอ้ย แต่หมีสู้เซเว่นได้ แต่เซเว่นไม่ได้ ulti นี่หว่า เฮ้ย จักรน็อต เถื่อนไปแล้ว เธอ กลับ come back เฮ้ย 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 จักรน็อตเกือบฆ่าได้เหมือนกันนั่นน่ะ สับไปเยอะ สับไปเยอะมาก เอ้ย เรายัง blink ไปไม่ได้ ระยะมันไม่ถึง โอ้โห late game จักรน็อตทำไมมันโหดขิงงั้นนะ ตรงไหน ตรงไหน ตรงนี้ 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 <laughs> ultra kill เออ มัน นานๆทีกลับมาเล่นก็สนุกอยู่ <laughs> จบสามจบ 28 นาทีสำหรับดอทก็ถือว่าเร็วอยู่นะ ใครให้เราจักรน็อตแน่ๆเลย จักรน็อตเป็นคนดีมากด้วย เมื่อกี้เห็นกด GG ด้วย ใครวะ จักรน็อตเปล่าวะ ใช่ใช่จักรน็อต โอเค จบแล้วครับสำหรับ Dota 2 วันนี้นะฮะ สนุกนะ สนุกอยู่ นานๆทีกลับมาเล่นก็สนุกอยู่อ่ะ หายกับดอทไปนาน เป็นปีเลยครับ <laughs> เป็นปีเลยไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะ สนุกอยู่ เดี๋ยวหาตี้เล่น ดีป่าวะ <laughs> เป็นไก่วิ่งให้เขาอีก สกอร์ผม เท่าไหร่นะเมื่อกี้ไม่ได้ดู ก็ ก็ดีมั้ง มันวัดไม่ค่อยได้ครับจากอันเนี้ยนะ เพราะว่ามันเป็น mod turbo เนาะ ทั้ง GPM ทั้ง XPM นี่มันก็เร็วขึ้น GPM นี่มันหมายถึง การอะไรนะ การฟาร์มอะครับ การฟาร์มตังนะ XPM ก็หมายถึงเลเวลต่อนาทีอะไรประมาณนี้ มันวัดไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่ถามว่า sup ดีไหมผมว่าผม sup ไม่ดี <laughs> เพราะเห็นไหมผมไม่ได้วางวอร์ดเลย ผมวางวอร์ดก็มั่วนะครับ โอเคครับ ใครที่สนใจ เหมือนกูมาโฆษณาอะไรสักอย่าง โอเค ใครที่ชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบมากๆก็กดติดตามได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบ่งปันก็กดแชร์นะครับ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ ไปแล้วครับ บายครับ Queen of Pain นะคะ หน้าโคตรสวยเลย <laughs> ยังไม่จบอีกเหรอ ทำไมตอนจบแต่ละทีมันชอบลีลาวะ แต่ผมสนใจ Ultimate Persona นะครับ นะ ร่าง Persona ยังไม่ออกมาเลยอะ ขนาดอันนี้เป็น Arcana ของ Queen of Pain ยังสวยขนาดนี้ Ultimate เป็นร่างผู้หญิงด้วยโคตรสวย มันต้องโคตรสวยแน่ๆเลย โอเค ไว้เจอกันครับ บาย